นี่คือวิวนะคะ วิวตรงแทนรักทะเลหมอกนะคะ หลังจากที่หมอกเมื่อวานนี้แบบว่า ปกคลุมไปหมดนะคะ เมื่อวานตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบหมอกทั้งนั้นนะคะ เราจะไม่มองเห็นบ้านใครเลย ใช่ไหมคะ ใครเมื่อวานที่เห็นคลิปของป้านะคะ อันนี้พอดีเราจะแวะมากินข้าวเที่ยงนะคะ ก็บ่ายๆแล้วล่ะค่ะ บ่ายๆมาเย็นละ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้จะแตกต่างจากเมื่อวานมากเลยนะคะ นี่ค่ะดู อันนี้ตรงแทนรักทะเลหมอกขึ้นไปนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น The Mist The Mist ที่เราโอ้โหที่ป้ากับลุงจอดดู หมอกนะคะ ที่แบบโอ้โหมองไปตรงไหนก็แบบมืด มืดทึบไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวมาแวะถ่ายรูปถ่ายอะไรกันแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ ตรงแทนรักทะเลเนี่ยแทนรักนี่ค่ะ เห็นไหม เนี่ยแทนรักทะเลหมอกนี่ค่ะ อันนี้คือตอนที่ไม่มีหมอกนะคะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ภาพบรรยากาศเขามีจุดถ่ายรูปถ่ายอะไรเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศด้านหลังเขาคือมันเป็นจุดเหมือนกับว่ามันเป็นจุดที่โอเคเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น coffee เห็นไหมคะ coffee จุด coffee ของเขาแต่รู้สึกว่า เขาเหมือนกับไม่มีคนแล้วเหมือนกับว่าลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ข้างๆก็จะเป็นถนนแบบนี้นะคะ เป็นถนนแล้วก็เป็นภูเขาอย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเนินนะคะ ก็จะมีรถวิ่งผ่านแล้วก็จะแวะ เพราะว่าใครขี่ผ่านตรงนี้ก็จะสะดุดตาเขาก็จะแวะถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ นะขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นเนิน จะเป็นเนินขึ้นไป มันก็จะมีที่พักอยู่ข้างบน คืออากาศเขาดีค่ะ เขาก็จะมองเห็นแบบเคลียร์ เคลียร์ภาพมากกว่า ลุงคิดตรงนี้I not sure ลุงคิดบอกว่าตรงนี้เขาปิดใช่ไหม ปิดหรือเปล่าไม่รู้ไม่เห็นมีคนมายืน มายืนทำเลย เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไม่น่าจะมีใครอยู่ แต่เขาถ้าเกิดลูกค้าเยอะๆเขาน่าจะมีนะคะ แต่รู้สึกตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ นี่ เขาปิดค่ะ จุดนี้เขาปิด แต่เราสามารถมายืนดูวิวตรงนี้ได้ นี่ข้ามมาตรงนี้นะป้าก็ข้ามเลยดีกว่า เราสาวมั่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงข้างล่างนั้นก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็เห็นไหมคะเขาจะมีพนักงานของเขา เนี่ยแทนรักทะเลหมอกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมพื้นที่เขาค่อนข้างจะเยอะมาก ดูค่ะโอ้โหบรรยากาศนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ หลังจากฝนตก วันนี้ดีค่ะ ฝนมันไม่ตกตลอด พอฝนมันไม่ตกตลอด มันก็ทำให้แบบว่าคนที่เขาได้มาพัก เขาได้ดูวิว เนาะถ้าเกิดตก24 ชั่วโมงแบบเมื่อวานเนี่ยไปไหนก็ไปไม่ได้ โอ้ดูนะคะ วิวแบบว่าเคลียร์มาก ใครมาเขาค้อนะเขาส่วนใหญ่นะคะเขาจะต้องแวะมาตรงนี้แทนรักทะเลหมอกนี่ค่ะ ไอ้นั่นตรงเลยถัดไปอีกเห็นไหมก็จะเป็นเดอะมิสเนี่ยเห็นไหมบ้านสีชมพูตรงนู้นนะคะ ถัดจากหลังคาร้านอาหารทะเลหมอกไปนะคะก็จะเป็นเดอะมิสที่เราไปดูควันหมอกแบบเต็มอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะ จะอยู่ตรงนั้น ก็จะเข้าไปกินกาแฟชมวิวนะคะลุงคิดก็ดูวิวโอ้โหดูค่ะเป็นภาพที่สวยงามอลังการมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีหมอกมันจะเห็นวิวแบบนี้เวลามีหมอกมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งก็จะดูน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะคะเวลามีหมอกมันจะคล้ายๆหนังอะเรื่องไซเรนอะที่มีแต่หมอก คลุมไปหมดมันจะมองไม่เห็นอะไรนะคะมันจะมองไม่เห็นวิวสวยแบบนี้แต่ว่า เห็นแป๊บๆได้นะคะแต่ถ้าโอ้โหมีแต่หมอกเงี้ยมันก็จะไม่เห็นความงามของธรรมชาติแบบนี้ สวยงามมากเลยอะ สวยงามจริงๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินกาแฟตรงนั้นนะคะ ก็เนาะไอเรื่องรถนะคะเราก็ไปถาม ช่างไปแล้วนะช่างก็บอกไปแล้วนะคะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวป้าก็จะขอขึ้นไปกินกาแฟก่อนก็สาวมั่นเหมือนเดิมนะคะก็จะกระโดดนะคะ กระโดดข้ามตรงนี้ มั่นเหลือเกินนะคะแค่ก้าวเดียวเอง <laughs> นี่ ข้ามมาละ โอเคนะคะเดี๋ยวขอเข้าไป กินกาแฟก่อนลุงคิดรอ อ้าวไม่เอาตรงนี้เหรอเลือกตรงนี้ อ๋อลุงคิดต้องการตรงนี้นะคะ นี่โอ้มองเห็นวิวตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะวิว สุดๆเลยนะคะ เอา order first เลยลุงคิด นี่นะคะข้างล่าง พื้นที่เขาใหญ่ค่ะร้านนี้แล้ววิวสวยค่ะ ใครมาที่เขาค้อนี่ส่วนใหญ่จะแวะมาตรงนี้ นี่นะคะ กุ้งแช่น้ำปลาป้าเพรชชี่อยากกินอะไรเผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะคะ นี่ค่ะ ก็สั่งเขาพิเศษนะคะพริกขอพริกกับกระเทียมมาเพิ่มนะคะ นี่ค่ะมาแล้วน่ากินมากเลย ลุงคิดก็ขอชิมนะคะ เดี๋ยวนี้ลุงคิดก็กลายเป็นชอบกุ้งแช่น้ำปลาไปเลยนะเอาจานไปเลยลุงกลายเป็นชอบไปเลยนะ เมื่อก่อนไม่กินไม่ก็เขี่ยออกสิมันเขี่ยออกได้ มันเขี่ยออกได้ ส่วนน้ำจิ้มเขาก็ไม่ค่อยเผ็ดอะเขาทำให้นักท่องเที่ยวนะคะ เราต้องขอพริกกระเทียมอะไรเขาเพิ่มนะคะ ถ้าเรากินแบบว่ารสจัดๆอย่างนี้นะคะ โอ้โห ลุงคิดเดี๋ยวนี้กินเป็นนะคะ กินกุ้งแช่น้ำปลาเป็น นี่ เป็นไง รสชาติเผ็ดไหม โอเค
อร่อย
ลองสักคำหน่อย สวยขอลองหน่อย เปรี้ยวนัว อันนี้อะไรอ่ะ มะระแมว
เอากระเป๋าไว้ข้างบนได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะป้าเพชชี่ก็สั่งเอ็นไก่ทอดมาเพิ่มนะคะ ส่วนลุงคิดนะคะ ก็อะไรนะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ อาหารลุงคิด